ยางพาราที่กรีดแล้วฝนลงมีปัญหาเรื่องเชื้อรา ผมแนะนำให้เอาไตโคซินเวอร์ปลานิลทองเนี่ยหนึ่งกิโลละลายน้ำสองร้อยลิตรละลายอย่างน้อยต้องหกชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงให้เขาแตกตัวแล้วเราเอาน้ำใสฉีดจากข้างบนนี้ลงมาเลยครับวันที่เราฉีดจะต้องไม่กรีดยางเพราะว่าจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเนี่ยและจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยเขาจะช่วยดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วก็จะช่วยปล่อยเอนไซม์เพื่อควบคุมไม่ให้เชื้อรากลุ่มนี้ทำงานได้โดยเอาเชื้อราที่เป็นประโยชน์กับพืชมาควบคุมท่านไหนที่ได้ใช้เยอะซื้อไตรโคเดอร์มาห้ากิโลแถมหนึ่งกิโลนะครับโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับการแก้ปัญหาเชื้อราในหน้ายางง่ายมาก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ก็ขอนำคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการปลานิลทอง เกษตรแนวใหม่นะครับ ซึ่งผู้ดำเนินรายการวันนี้เหมือนเดิมครับสองผู้สองคนครับผมบ่าวเสียงอ๋องขอรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ
ผมพ่อใหญ่สว่างภูคลองแถวนะครับ
ครับรายการก็เราก็กลับมาเจอมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเหมือนกับทุกวันนี้เราพ่อใหญ่สว่าง
ครับ
เราคุยกันมาอ่าได้สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วล่ะ
ครับ
เอ่อ
อืม
เอ่อคุยกันมาตั้งแต่สมัยโน้น
อืม
ปุ๋ยยังไม่ขึ้นราคา
อืม
น้ำมันก็ยังไม่แพง
อืม
จนถึงป่านนี้จนมาเจอวิกฤตจะไปปีนี้แหละน้องพ่อใหญ่สว่างั
คร บคือคนทำเกษตรนี่นะครับ
อืม อืม
อ่าคือธรรมดาอ่าเรื่องเกษตรมีบ้างปีไหนบ้าง
อืม
ราคาปุ๋ยลงบางปีราคาปุ๋ยแพง
ครับ
อ่าบางปีพืชอ่าเราราคาดี
อืม
บางปีราคาถูกเห็นไหม
ครับอ่า
มิฉะนั้นคนทำเกษตรนี่นะครับทางรอดจริงๆไม่ใช่ราคานะเชื่อออก
ครับใช่
เพราะเราอ่าไม่สามารถกำหนดราคาเองได้
อืม
คนซื้อนะเขาดูในอินเทอร์เน็ตเลยทุกวันนี้
ครับ
โลกไร้พรมแดนปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องเนี่ยคุยมานี่สิบสองปีแล้วนะ
ครับ
นี่แหละบริษัทปุ๋ยปลานิลทองถึงได้ฉลองครบรอบสิบสองปี อ่าในช่วงวิกฤตในช่วงข้าวยากหมากแพงปุ๋ยแพง อ่าน้ำมันแพงค่าครองชีพแพงหมด
อืม
อ่าก็เลยอ่าจัดโปรโมชั่น คืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อซื้อวัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองห้ากระสอบแถมหนึ่งกระสอบ
อืม
อ่าสารอ่าสารทำใบปลานิลทองซื้อห้าแถมหนึ่ง ไตโคซินเวอร์ปลานิลทองซื้อห้าแถมหนึ่ง อ่าวัสดุปรับปรุงดินไม้ผลปลานิลทองซื้อห้าแถมหนึ่ง มีฉะนั้น ต้นไม้เป็นคนตัดสินกรรมการใหญ่ไปลองดูบางคนฟังรายการมาสิบสองปีไม่ลอง
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าดีจริงไหม
อืม
นะครับ บางคนก็จะถามว่าหาซื้อได้ที่ไหนไอ้ห้าแถมหนึ่งนี่
อืม
หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน อย่าลืมนะครับ บางร้านนี่เขาร่วมรายการเขาก็ซื้อห้าแถมหนึ่ง
อืม
บางร้านเขาก็ไม่ได้ร่วมเขาก็ไม่ได้แถม แต่ถ้าใกล้บ้านเราหาซื้อไม่ได้อยากได้ห้าแถมหนึ่งก็โทรมา อ่าเตรียมปากกากระดาษช่วงท้ายรายการจะบอกเบอร์โทรนะครับ
อืม อืม
หรือว่าฟังรายการวิทยุปนินทองไม่ทันก็ไปฟังใน YouTube นะครับพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องคุยใน YouTube ไปพิมพ์คำว่าวิทยุปานินทองเกษตรแนวใหม่ ก็จะมีรายการฟังตอนไหนก็ได้ไม่เหมือนวิทยุนะ
ครับ
ส่วนแฟนรายการที่ซื้อทางไลน์ทาง Facebook ไม่ยาก ถ้าซื้อทางไลน์ให้ไปกดที่ อ่าเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ตัว at sign ยีกี่กงอนะ at gmail ตัว S ตัว P เลขเก้าห้าตัว S สิงคโปร์ P โปแลนด์นะ อ่าสั่งตรงนั้นได้เลย หรือถ้าเป็น Facebook ก็ไปค้นหาเพื่อน พิมพ์คำว่าปุ๋ยปนินทอง ก็สั่งใน inbox ในข้อความได้เลยนะครับ
อืม
อ่าหรือถ้าเกิดว่าจะไปซื้อในแอปพลิเคชันเพื่ออยากได้ของแถม อ่าก็ไปซื้อที่ไปที่ Play Store อ่าอ่าก็ไปพิมพ์ค้นหาปุ๋ยปนินทองโหลดติดตั้งให้ลูกให้หลานทำให้ ถ้าซื้อร้อยบาทก็จะมีแต้มให้หนึ่งแต้ม ถ้าซื้อพันบาทก็มีสิบแต้ม ไอ้สิบแต้มนี่แลกหัวเชื้อฟรีหนึ่งซองมูลค่าหกสิบบาท หรือจะไปแลกปลานินแม็กหนึ่งซองมูลค่าหกสิบบาทนะครับ
ครับ
อืม ได้ง่ายๆนะครับ อ่ะ อ่า คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่ไม่ได้ใช้เฟซไม่ได้ใช้ไลน์
อืม
ปากกากระดาษพร้อมหรือยังจะเอาเบอร์พ่อใหญ่สว่างให้ เอาเบอร์ผมนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 แปด สอง หก สอง เจ็ด อีกรอบหนึ่งนะ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 แปด สอง หก สอง เจ็ด ถ้าไม่ทันพรุ่งนี้เวลาเดิมสถานีวิทยุแห่งนี้ก็หมุนขึ้นมารับฟัง
อืม
จดได้ตัวหนึ่งสองตัวอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เอามาจดเพิ่ม หรือไปจดใน YouTube นะครับ ให้ลูกให้หลานพิมพ์ให้อยากจะฟังรายการพ่อใหญ่สว่างปานินทอง ก็ไปค้นหาปุ๋ยวิทยุปานินทองเกษตรแนวใหม่นะครับ
ครับ
ช่วงท้ายรายการนี้เราจะฟังแม่ก้างอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับมีทุกภาคแล้วล่ะครับที่ใช้ปานินทอง
อืม อืม
นะครับ ว่าใช้แล้วได้ผลยังไงคนใช้นี่เขาจะพูดอย่างประทับใจเลยถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ก็ไปดูสวนแกได้นะครับ ในสวนแกนี่หน้าหน้ายางตายนึ่งไม่มีปัญหาแล้ว เอาเชิญรับฟังครับสว
อืม
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่สว่าง ปุ๋ยปานินทองโทรเยี่ยมยามถามข่าว อันนี้อันนี้เป็นเบอร์ของแม่กั้งไหมครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผมถามหน่อยเอาปลานิลทองมาใช้กี่ปีแล้ว
ก็ได้ปีหนึ่งอะค่ะ
ใครแนะนำถึงกล้าเอามาใช้ปลานิลทองสูตรต่ำๆ
ก็ไม่ได้มีใครแนะนำอะค่ะ
อืม เอามาลองดู
พอดีไปไปที่ร้านนะคะแล้วก็เลยเห็นแบบมีใบโฆษณาอยู่ก็เลยเอามาลองดู
อืม
ค่ะ ก็เลยโทรสั่งที่ร้านเลย
ครับ มีบริการส่งฟรีถึงบ้าน
ค่ะ
อืม เอามาใช้กับอะไรก่อนครับตอนแรก
ก็ตอนแรกใช้มังคุดอะค่ะ
เออ แล้วมันมันแตกต่างจากปุ๋ยที่เคยใช้ปุ๋ยตลาดยังไงครับ
มันก็แตกต่างเยอะนะคะก็อย่างใส่ไป
อืม
มันก็ออกทั้ง ทั้งดอกทั้งใบอ่อน ก็คือออกผสมมาเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอย่างอื่นมันจะออกแบบว่าใบอ่อนก็คือใบอ่อนเลย
เออ
แต่ถ้าไม่มีดอกก็คือไม่มีเลย
เออ
แต่อันนี้มัน มันแตกแบบออกมาเป็นใบอ่อน แล้วก็มีดอกตามมาเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้มัน มันแปลกสำหรับปุ๋ยตัวนี้
ครับ มันเลยแปลก
แล้วก็ อ่า แปลก แล้วก็ลูกโต ลูกใหญ่ดี
อ๋อ มังคุดนี่ลูกโตน้ำหนักดี
ค่ะลูกใหญ่ดี
อืม ครับ ของของแม่กั้งนี่มีมังคุดกี่ต้นครับ
แล้ว ก็ประมาณ เจ็ดสิบ ต้นน่ะค่ะ
เจ็ดสิบต้น อ๋อ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาได้ไปกี่ตันฮะ
ก็ไม่ได้นับเป็นตันนะคะ ก็เราก็ขายไปเรื่อย
อ่า
ๆ ก็อยู่ได้ประมาณ เกือบ ๆ แสนน่ะค่ะ
อ่า แต่สังเกตดู
จากที่ว่าได้ไม่ ไม่กี่หมื่นตอนแรก ๆ อะค่ะ
อ๋อ ก่อนหน้านั้นได้ไม่ไม่ไม่กี่หมื่น
ค่ะ
เออ พอมาใช้อ่าปลานิลทองนี่ปรากฏว่า อ่า ได้เงินเพิ่มขึ้น
ได้เงินเพิ่มขึ้นน่ะค่ะ
อืม เป็นหลักแสนแล้วนะ เออเอออืม
อาค่ะ
แสดงว่า อ่า คือมังคุดเนี่ยแสดงว่ามันน้ำหนักดี ผลผลิตมันเพิ่มขึ้น ติด
จากที่ลูกแบบเล็ก ๆ เมื่อก่อนคือลูกจะเล็ก
ครับ
ตั้งแต่ยังไม่ใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยค่ะ ลูกเล็กมาก
เออ
ประมาณเท่ากับ สิบสองสิบสาม ลูกอะค่ะ กิโลหนึ่ง แต่อันนี้มันจะอยู่ประมาณ
อ่า
เจ็ด ลูก บางทีก็ หก ลูก อย่างเงี้ย เป็นแบบกิโลหนึ่งมันจะใหญ่มากอะค่ะ
หืม โหแสดงว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ค่ะก็ใหญ่มาก
เออ เออ
แล้วก็เลยลอง ลองใช้กับยางพาราอีกอย่างหนึ่ง
เออ ก็เลย
ก็จากที่ว่าใช้ปุ๋ยตัวอื่น ๆ ก็แบบว่าน้ำ น้ำยางไม่ข้น แต่ใช้ปลานิลมาได้ หนึ่ง ปี
ครับ
ก็น้ำยางข้นเหลือง แล้วก็อย่างที่แบบหน้าตายทิ้งไว้ อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็จะมีน้ำยางออกมา
อ๋อ พอมากรีดดูแล้วน้ำยางออก
อา ค่ะ ถ้า คือใส่ไว้ปีที่แล้ว แล้วพอปีเนี้ยเรามาเปิดกรีด เพิ่งเปิดกรีดได้ประมาณ เกือบ สิบ มีดแล้วค่ะตอนเนี้ย จะแบบเออ
อ๋อ
ต้นที่ไม่มีน้ำยางแล้วแบบปะทุ แล้วคนส่งปุ๋ยเข้ามา มาดูเนาะ เขาก็บอกว่า
ครับ
เออ ลองใส่ ใส่สูตรแบบว่าเป็นเหมือนปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วมันจะดี แต่เราก็บอกว่า เออ ลองตัวนี้ดูเลย
เออ
ก็คือ เจ็ดสามสิบไม่ได้ใส่อินทรีย์
ลองเจ็ด เออ ลองเจ็ดสามสิบเลย
อา เจ็ดสามสิบ เลย
เออ
ก็ได้ผลดีมากอะค่ะ
อ่า ใบสวยในยางพารานะ
ใบสวย ใบหนาค่ะ
เออ คืออยู่
แล้วก็ที่หน้าหน้ายางตายอย่างเงี้ยจะเริ่มแบบดีเป็นแบบมีน้ำยางหมดเลยทุกต้นเงี้ยค่ะ
อืมต่อแสดงว่า
จากที่เปลือกแตก
เออ
ๆแต่เราก็ไม่รู้นะเวลาเราแนะนำคนอื่นก็แบบเขาเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ปีเนี้ย
เออ
นะเขาก็เลยลองลองใส่ดู
เออ
ก็เมื่อวันซืนเขาก็ให้ให้สั่งให้ประมาณสามสิบลูก
อ๋อ
บอกว่าเออมันไม่ได้ใส่แล้วมันมันจะดีทันทีนะมันต้องกินประมาณหนึ่งปี
เออ
แต่ใส่ตอนแรกมันก็เริ่มออกดีแต่น้ำยางจะข้นแต่ถ้าเราเราใส่แล้วปีหนึ่งพอเราใส่ปีที่สองเนี่ยมันจะเริ่มได้ผลดีกว่าปีแรกอีก
อืม ใช่ปีที่สองมันมันอินทรีย์มันเริ่มสะสมแล้วไง
อ่า อ่าใช่น้ำยางจะดีขึ้นแล้วก็ข้น
อืม ของปา
แต่ก็แปลกตรงที่ว่าเออเปลือกแตกๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วน้ำน้ำยางปะทุไหลแบบเต็มโคนเลยอย่างเงี้ย
เออ
พอเราใส่ไว้ปีหนึ่งเนี่ยพอปีเนี้ยมันจะรักษาคือเปลือกจะกระเทาะออกแล้วก็เกิดเปลือกใหม่เลยอย่างนี้
นะ เออ เออ
แล้วก็เริ่มมีน้ำยางขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่ายางยางพารานะถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยอ่าคือแล้งเขาแล้งนาน
ค่ะ
คนใช้อ่าอ่าปลานิลทองนี่นะครับเจ็ดสามสิบเนี่ยเขาบอกว่าสิบสองเดือนเขากรีดได้เงินทุกเดือนและหน้ายางตายไม่มี
อ่าค่ะ
ถ้าถ้าใช้เคมีนะตอนใบมันร่วงมันแตกใบอ่อนใหม่มันผลิใบใหม่นี่ มันจะมีแต่น้ำใสๆเขาบอกงั้นนะ
ใช่มันจะมีแต่น้ำเลี้ยงแต่อันนี้คือไม่มีน้ำเลี้ยงแบบ
อืม
เมื่อปีที่แล้วอะขายคือเป็นแบบทำขี้ยางก้นถ้วยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันจะแข็งมากแข็งแบบแข็งเป๊กเลยคนซื้อบอกเออทำไมขี้ยางแข็งดีจัง
เออ เออน้ำหนักมันดีด้วยนะ
อ่าน้ำหนักดีตั้งแต่ปีแรกที่ใช้เลยอะค่ะ
ครับ คือคือถ้าสวนยางพาราที่มีปัญหาหน้ายางตายจะต้องรอเวลาเป็นปี แต่ถ้าสวนยางพาราที่อ่าไม่มีปัญหาหน้ายางตายปุ๋ยปนินทองเนี่ยมันจะออกช้าประมาณสักสิบห้าวันยี่สิบวันถึงจะเริ่มน้ำยางเยอะ แต่เคมีมันจะใส่เข้าไปไม่เกินเจ็ดวันหรอกมันจะเยอะเลย แต่มันไม่เกินสี่สิบวันห้าสิบวันหรอก
มัน มันเยอะแต่แต่เคมีมันไม่เยอะตลอดนะคะคือจะเยอะตอนแรกแล้วก็ใส่เลย
เออ
พอใส่เลยปุ๊บทีนี้ไม่ออกแล้วก็เหมือนเหมือนออกตอนแรกๆพอเริ่มแบบแล้งจริงๆจะไม่ออกแล้วแต่อันนี้จะออกสม่ำเสมอเลย
เออ เออ อืม
อย่างสมมุติว่าสามวันถ้วยหนึ่งก็สามวันถ้วยตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ของปลานิลทองเนี่ยมันจะไม่ตกแต่ถ้าเคมีนะมาเร็วไปเร็วนะ
อ่า ค่ะ
อืมสูตรสูงขนาดไหนก็ลองดูนั่นแหละผมถึงบอกว่าต้นไม้เป็นคนตัดสิน
อ่าค่ะ
เออแต่ถ้าหน้ายางตายหน้ายางแห้งหรือว่ากรีดแล้วน้ำยางออกไม่เต็มหน้าเนี่ยอ่าไอ้ไม่เต็มหน้าเนี่ยมันไม่เกินสามเดือนมันก็จะไหลออกเต็มแต่ถ้าพวกแห้งเลยเนี่ยต้องปีหนึ่งนะครับ
ค่ะที่แห้งเลยก็คือใส่ไว้ปีหนึ่งแล้วปีนี้ไปเปิดกรีด
อืม
จากที่ว่าแถวหนึ่งเราทิ้งประมาณสิบกว่าต้นอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตอนนี้คือแถวหนึ่งเปิดได้ทุกต้นเลยอะค่ะ
นั่นเป็นมิติใหม่ คนส่วนใหญ่บอกสูตรต่ำไม่อยากใช้ปลานิลทองมันสูตรต่ำ
อ่าใช่เขาว่ามันมันเป็นสูตรต่ำเนาะ
<laughs> ครับ อืม
เหมือนเหมือนใส่ผลไม้อะเขาก็ว่ามันมันเป็นสูตรต่ำอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราเราก็ลองใช้ไปเห็นเราก็แบบเอาเบอร์ชัวร์มาเป็นใบโฆษณาจากร้านแวววานิชจังหวัดตากอะค่ะ
ครับ
เราก็หยิบมามันหนึ่งใบแล้วมาก็เลยว่าเออมังคุดใบมันไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ
มันมันแบบว่าเหมือนเป็นแบบเพลี้ยไฟเป็นอะไรแล้วดินมันก่อยเนาะเพราะมันมันเป็นแบบ
ครับ
ที่แฉะที่ลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยลองเอามาทดลองดูมาใช้เองเลย
อืม
พอใช้ไปใช้ไปเออมันก็ดีอะแตกใบอ่อนก็แตกเร็วใส่ประมาณ ไม่ถึงสิบห้าวันเนาะแตกใบอ่อนเต็มแบบทุกต้นเลย
ใบใหญ่ด้วยนะ ฝ่ามือยังเล็กกว่านะ
ใบใบใหญ่อะค่ะ แต่ที่แปลกคือถ้าแตกใบอ่อนมาแล้ว
เออ
บางต้นจะไม่ออกดอกเลยแต่อันนี้ถ้าใบอ่อนออกมาแล้ว สมมติว่าหนอนไปกินเหลือแต่แต่ยอดอย่างเงี้ยเขาจะแตกใบออกมาเป็นดอกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เออ
อืม นี่นี่
จากที่ว่าตอนแรกเราไปดูเหมือนมังคุดเหมือนไม่มีดอกเนาะแต่พอไปดูอีกทีนึงเอ้าทำไมทั้งใบอ่อนทั้งดอกมันออกมาแบบพร้อมกันเต็มต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ถ้าเป็น
แล้วเวลาดกก็คือดกมาก
อืม ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะ ถ้ามันออกใบนี่มันต้องรอให้ใบแก่ก่อน ดอกมันถึงจะมา
อ่าใช่บางทีก็ไม่มีเลยค่ะก็ทิ้งไปเลยปีหนึ่ง
เออ เออ แต่ของปลานิลทองนี่
เออแต่ปีนี้นี้แปลก
เออ ถ้าของปลานิลทองถ้าลมหนาวมาหรือว่าแล้งมานี่ ใบอ่อนก็ออกดอกว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ค่ะ
เออ เออ นั่นแหละ ผมถึงโทรมาถามว่าปีที่แล้วนี่ ข้อดีนะ ของมังคุดที่สังเกตเนี่ย ดูที่ใบ ใบจะหนา ใบจะดำ ถ้าใบหนาใบดำลูกมันจะโตเลย
ค่ะใบหนาใบดำ
นะครับ
อันนั้นคือพอเป็นเป็นลูกโตสัก ใหญ่นิดนึงเท่าไข่ไก่เราใส่ตองแปดเข้าไปอะค่ะ
เออ
แล้วลูกมันจะใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งสุก
เออ ไปตองเก้านะ ปุ๋ยตองเก้าปลานิลทอง อืม
อ๋อตอง
เออ ตองเก้าปลานิลทอง
ค่ะตองเก้าอะค่ะ
แล้วคราวนี้เคยฉีดหัวเชื้อบ้างไหม
หัวเชื้อก็ฉีดตลอดนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาให้เขาก็แนะนำหัวเชื้อ
เออ ไอตัว
แล้วเขาก็บางทีเขาก็สมนาคุณเอาแบบหัวเชื้อมาแถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ
เออ
หัวเชื้ออันนี้เราทดลองดูที่ว่าซองละห้าสิบอะค่ะปีที่แล้ว
ครับ ปีนี้หกสิบบาทนะ
อ่าแล้วก็ ค่ะปีนี้หกสิบสั่งมาแล้วอะค่ะ
<laughs> เออ <laughs> พอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกพวกทุเรียนจะเห็นชัดว่าหนึ่งเวลาอากาศแปรปรวนไม่ว่าจะลมบ้างฝนบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันจะไม่ทิ้งลูกดอกก็จะไม่ร่วงไอตัวหัวเชื้อเนี่ยเวลาเราผสมยาฆ่าแมลงก็ฉีดได้ผสมฮอร์โมนก็ฉีดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมคราวนี้ผมถามหน่อยมังคุดเนี่ยลูกแตกเยอะไหม
ปีที่แล้วไม่แตกนะก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกเขาบอกว่าเออถ้าใส่ยิปซอยแล้วแล้วจะไม่แตกแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ทันแล้วเนาะ
เออ
เพราะตอนแรกก็คือเหมือนต้นทุนมันมันเยอะไงเราทำมาเราก็แบบลงทุนเองแต่ทำสวนคนอื่นอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็ต้องออกทุนเองไปก่อนอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออตอนเนี้ยมันไม่ทันแล้วก็เลยยังไม่ใส่แต่ใส่เฉพาะปุ๋ยที่ใส่มาเรื่อยๆก็คือไม่แตกเลย
อืม แต่
แล้วก็ไม่ไม่เป็นเนื้อแก้ว
เออ เออนี่นี่ตัวอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยทุกสูตรปลานิลทองเนี่ยเหมือนตองเก้าสารตัวเติมคืออินทรีย์นะไอตัวอินทรีย์นี่แหละมันช่วยเรื่องอ่าอ่าเรื่องอ่าเนื้อแก้วยางไหลเวลาเบ่งลูกมันแตกน้อยลูกค้าผมนี่มีสวนหนึ่งแกบอกว่าปกตินี่มังคุดแกจะแตกเยอะปีนี้แกมาใช้ปลานิลทองเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ถ้าโดนฝนเยอะๆจะแตกมากเกือบทั้งต้นแต่ปีที่แล้วไม่ค่อยแตก
อืม
นานๆจะมีสักลูกหนึ่งนอกจากฝนตกเยอะจริงๆถึงจะแตก
เออของแกของแกสองร้อยต้นแกบอกว่า
แล้วหวานมาก
เออรสชาติดี
อ่าใช่รสชาติดีมาก
เออน้ำหนักดีนะครับแล้วลูกมังคุดแกแกบอกว่าของแกสองร้อยต้นมีมังคุดลูกแตกไม่ไม่ถึงสามเข่งเจ๋งมากแกบอก <laughs> ของปันเนี่ย
แต่ ไม่มีไม่ไม่เป็นเข่งนะปีที่แล้วจากที่ว่าเออส่วนมากจะแตกครั้งหนึ่งรวมๆแล้วเก็บเป็นลังๆเลย
อืม
แต่ปีที่แล้วอะแตกน้อยมาก
อ๋อนั่นเห็นผลอยู่
เกือบเกือบไม่มีมังคุดแตกอ่ะ
ครับ
แล้วที่แตกธรรมดาจะคือกินไม่ได้จะเป็นแบบมียางเหลืองๆอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
แต่ปีเนี้ยมังคุดแตกแต่เนื้อข้างในคือดีมากแตกแต่เฉพาะผิว
อ่า อืมนี่นี่
อ่าเราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ตั้งแต่ใช้มาก็คือแตกแต่ข้างในกินได้
เออคือ
เออไม่เป็นไม่เป็นเนื้อแก้วแบบว่ากินไม่ได้เลยแต่อันนี้คือดีหมดทุกลูก
อืมนี่ เออนี่แหละของอันนี้แหละเขาถึงบอกว่าปุ๋ยปลานิลทองสูตรต่ำถ้าใครใช้ก็ได้ประโยชน์ถ้าใครไม่ใช้
แต่เม็ดเม็ดจะเม็ดมังคุดจะเล็กมากเล็กจนเกือบไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
เออเม็ดเล็กเนื้อมันเยอะ
อ่าเม็ดเล็กเม็ดเม็ดแบบเป็นเม็ดลีบเลย
แล้วรสชาติเปรี้ยวไม่มีนะลองดูนะ
เปรี้ยวไม่มีคือหวานมาก
เออนี่แหละของปลานิลทองคนส่วนใหญ่อ่าเห็นบอกว่าไปดูแล้วว่าอุ้ยสูตรมันต่ำกลัวมันไม่ได้ผลกลัวไม่มีกำไรกลัวขาดทุนอ่ายิ่งกลัวยิ่งไม่ได้กำไรเออนี่
อ่าใช่
นี่แหละผมนึงโทรมาถามแม่แม่ก้างดูว่าคนใช้แล้วนี่เป็นยังไงใช้ติดต่อกันมาสามปีเนี่ยแสดงว่าพอใจแหละถึงไม่เปลี่ยนปุ๋ยใช่ไหม
ก็ไม่ไม่เปลี่ยนนะคะก็คือใช้มาตลอดเลย
อืม นั่นแหละผมก็เลยโทรมาถามแม่กั้งอยู่บ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่จังหวัดตราดอะค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะ
ค่ะ
ได้ถ้าผมผ่านไปผมจะแวะไปเยี่ยมนะครับ